สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรายังเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับผ่านไปประมาณ10กว่าชั่วโมงระดับน้ำลดเพียงแค่30เซนติเมตรและจุดที่เราอยู่บริเวณนี้ก็คือหมู่บ้านชุมชนหนองสาหร่ายครับซึ่งเวลานี้กู้ภัยยังคงเร่งให้ความช่วยเหลือสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับโดยเฉพาะจุดบริเวณนี้ยังคงถูกน้ำท่วมสูงอยู่และที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่นะครับก็คือหมู่บ้านภูทาราด้านในก็จะมีบ้านเรือนของประชาชนมีบ้านจัดสรรซึ่งอยู่ติดกับลำคลองลำตะคลองที่รับน้ำมาจากพื้นที่ของขนงพระรับน้ำมาจากหมู่สีนะครับแล้วก็2ชุมชน2ฟากฝั่งที่ถูกน้ำนั้นได้ทะลักเข้ามาแล้วก็ทำให้เข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่จุดบริเวณนี้ก็คือชุมชนซอยเทศบาล30ที่ติดอยู่กับถนนมิตรภาพสายเก่าซึ่งเป็นถนนสายหลักที่จะใช้ในการสัญจรเข้าไปในพื้นที่ของเทศบาลเมืองปากช่องรวมถึงเป็นประตูด่านแรกไปสู่พื้นที่ภาคอีสานด้วย ขณะนี้กู้ภัยกำลังเร่งเข้ามาให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะการนำข้าวกล่องน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับเวลานี้ประชาชนยังคงต้องการความช่วยเหลือเนื่องจากว่าสายไฟขออภัยครับกระแสไฟนั้นถูกตัดแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะประกอบหุงหาอาหารการกินได้และก็ยังคงต้องใช้กระสอบทรายในการป้องน้ำเอาไว้เพราะว่าระดับน้ำนั้นเพิ่งจะลดไปเพียงแค่30เซนนะครับ จากการพูดคุยกับชาวบ้านบอกว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยปีก่อนๆนานมากแล้วนะครับที่เคยถูกน้ำท่วมขณะนั้นใช้เวลา3ชั่วโมงกว่าน้ำนั้นจะสามารถระบายหมดแต่ว่าในปีนี้เนี่ยจากกระแสน้ำที่ไหลแรงเร็วก็คาดการณ์กันว่าในค่ำคืนวันนี้น้ำน่าจะลดลงหรืออาจจะอย่างช้าก็คือในช่วงของวันพรุ่งนี้ขณะเดียวกันผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมายอมรับนะครับว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้ที่อำเภอปากช่องนั้นหนักกว่าที่คาดการไว้แล้วก็ไม่คิดนะครับว่าจะมีฝนมากขนาดนี้ทำให้เวลานี้เนี่ยสถานการณ์นั้นก็ยังคงต้องเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะด้านในนั้นประชาชนยังคงต้องลุยน้ำออกมาหาอาหารหรือว่าออกมารับข้าวกล่องที่มีการนำมาแจกโดยเฉพาะจุดในซอยนี้ระดับน้ำนั้นจะสูงนะครับเกิน50เซนติเมตรขึ้นไปครับชุมชนหนองสาหร่ายซอย 1/1 ครับก็เป็นบ้านเรือนของประชาชนที่เป็นทาวน์เฮาส์ประชาชนก็ต้องขึ้นไปอยู่กันบริเวณของชั้น2ของบ้านนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยประชาชนก็ออกมาแล้วก็พูดคุยนะครับก็ตอนนี้ก็ยังคง มีการนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่อยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับสถานการณ์หลังจากนี้คงต้องติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าจากการติดตามข้อมูลเรื่องของฝนฟ้าอากาศนั้นยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในพื้นที่ขณะเดียวกันมีการเปิดเผยนะครับว่าข้อมูลจาก ลำตะคองตอนนี้มีปริมาณน้ำที่ลงไปในอ่างเก็บน้ำเนี่ย